สวัสดีค่ะ แม่ซีนนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องเซนเตอร์นะคะศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลเพลินศิลป์รุ่นที่สองค่ะ น้องเคยเรียนอยู่อนุบาลเพลินศิลป์ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามนะคะ ตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่ไหนคะ
Inter Kids Bilingual School หรือว่า ไอ บี เอส นั่นเองค่ะ เป็นชื่อย่อค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่อินเตอร์คิด
ก็ ดีค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ใจดีค่ะ ก็สนุกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วหนูได้ทำอะไรบ้างคะ
หนูได้ไปถือพานค่ะ
ที่โรงเรียน
แล้วก็ หนูก็ได้ไป อยู่ใน Quiz Spelling ค่ะ ที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ หนูก็ได้ ไปเป็นนางสาวเรา ตอนที่ วันแม่ด้วยค่ะ
อืม เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับการปรับตัวเข้ากับโรงเรียนใหม่นะคะ คุณแม่ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกเนี่ยคุณแม่ค่อนข้างเป็นกังวลมาก เพราะว่าน้องเนี่ยต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่น้องต้องเข้ามาใช้ชีวิตที่เร่งรีบในเมือง มาเจอกับ สภาพแวดล้อมใหม่ โรงเรียนใหม่ เพื่อนๆใหม่ หรือแม้แต่กระทั่งการสื่อสารที่โรงเรียนนะคะ ที่น้องต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในการสื่อสารกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆ แต่พอเข้ามาแล้วอะค่ะ น้องสามารถปรับตัวได้ดีมากๆนะคะ เห็นได้จากเมื่อสักครู่ที่น้องเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ย เข้ามาเทอมแรกก็สามารถได้เป็นตัวแทนในการทำกิจกรรมต่างๆของที่โรงเรียนนะคะ รวมถึงในเป็นตัวแทนในการแข่งขันวิชาการ ของโรงเรียนด้วยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณโรงเรียนอนุบาลเพลินศิลป์มากนะคะ ที่ดูแลสั่งสอนน้องมาเป็นอย่างดีนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่เราคุยกันเสมอค่ะ ว่าครอบครัวของเราโชคดีมากที่จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ มีโรงเรียนอนุบาลเพลินศิลป์ที่มีรูปแบบการเรียนการสอน ที่สนับสนุนให้น้องได้เรียนรู้ ผ่านการทำกิจกรรมนะคะ ให้น้องได้สามารถเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ ได้เปิดโอกาสให้น้อง ได้กล้าที่จะคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ ทำให้น้องไม่ว่าจะน้องจะอยู่ที่ไหน น้องก็สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ แล้วก็เข้ากับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วน้องเซนเตอร์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณครูและน้องๆไหมคะ
หนูก็อยากค่ะ แล้วก็ หนูก็ ขอให้น้องๆมาเรียนเยอะๆนะคะ แล้วก็ หนูขอให้น้องๆเรียนแบบสนุก มีความสุขด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะคะ ถ้าพี่มีเวลาจะมาหานะคะ บ๊ายบายนะคะ พี่จะคิดถึง ทุกๆคนนะคะ แล้วก็พี่ก็จะคิดถึงน้องๆกับคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ